อยู่ในโครงการของเขา
อ่า
ใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยมันหมายความว่าคุณหนุ่ยเนี่ยเคยเป็นคนของเขาอะไรหรือเปล่า
อ่าโอเค
นะคะช่วยอธิบายตรงนี้ให้ละเอียดไอ้
ได้เลยครับก็ คือ
connection ตรงนี้นะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ว่าเคยเป็นประชากรของคนกลุ่มมนุษย์ต่างดาวกลุ่มนี้แล้วกลุ่มนี้เนี่ยเขาเรียกตัวเองว่าอะไรมาจากดาวอะไร
อืม อืม
นะคะค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
อาจารย์สุวรรณใจร้อนมาก
โทษที
เพราะว่าอะไร อาจารย์สุวรรณจะ ประมาณว่า
ไม่ค่ะ
ออกแนวแฟนตาซีไปเลยดีกว่าก็บอกว่าอารมณ์มันจะมานั้นนะโอเค เราจะได้รู้ไงว่าโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราก็งั้นเราก็ ลองนภากันเลยแล้วกันเนาะ เราก็ลุยแฟนตาซีไปเลยเพราะว่าอาจารย์อนุมัติแล้วนะ
ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นไงคะว่าเขาทำไมเขาถึงมาเลือกคุณหนุ่ยไงนะคะ
อ่า โอเคก็คืออย่างนี้ ผมบอก pattern ก่อน pattern ของมนุษย์ต่างดาวที่มาบนโลกเราเนี่ย มันจะมีด้วยกันหลายแบบ นะมันจะมีด้วยกันหลายแบบ นะอันนี้ผมพูดโดยรวมก่อนองค์รวมก่อนว่าคือมนุษย์ต่างดาวที่มาบนโลกเราเนี่ยมันมีหลายแบบ มีหลายกลุ่มหลายคณะ นะ แต่ที่ผมจะพูดเนี่ยผมจะพูดเฉพาะแค่ต่างดาวของเขากะลานะทำความเข้าใจกันก่อนนะ
โอเค
สูดลมหายใจลึกๆทำความเข้าใจกันก่อนว่าเราจะพูดกันในต่างดาวเนี่ยของเขากะลานะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบางคนที่ฟังบอกเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะเราศึกษามานะมันต้องอย่างนี้มันไม่ใช่อย่างที่บอกว่าต่างดาวเนี่ยมันมีหลายกลุ่ม มันมีหลายกลุ่มหลายคณะนะที่ลงมาบนโลกเราหลายดวงดาว แต่ที่เนี่ยจะพูดถึงเฉพาะแค่ของต่างดาวของเขากะลาก่อนเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะจะได้เข้าใจไอ้ส่วนเรื่องต่างดาวที่ไม่ใช่เขากะลาเนี่ยเดี๋ยวเรามีเวลาเราก็ค่อย นอกรอบอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยนะก็คือมนุษย์ต่างดาวของเขากะลาเนี่ย เขา มาวางโครงการนี้อาจารย์ ก็คือมนุษย์ต่างดาว ของเขากะลาเนี่ยที่มาทำงานเนี่ยมันจะมีด้วยกันทั้งหมด2ดวงดาว
สองโครงการ
2ดวงดาวนะ2ดวงดาว ดาวที่1ก็คือดาวพลูโต
อ๋อ
ดาวพลูโตนี่เรารู้จักกันอยู่แล้วเนาะ
ดาวพลูโต
ดาวพลูโตเรารู้จักกันอยู่แล้วก็คือดาวที่มีรูปหัวใจอยู่บนดาวนะ ที่มีรูปหัวใจ แล้วก็ดาวที่2เนี่ยเป็นดาวซึ่งไม่ได้อยู่ในจักรวาลเรา คือดาวพลูโตเนี่ยอยู่ในจักรวาลเรานะ นึกไหมฮะอยู่ในจักรวาลเรา
ระบบสุริยะ
เลยอยู่ในระบบสุริยะของเราแต่ดาวที่2ที่มันทำงานร่วมกันเนี่ยก็คือเป็นดาวที่อยู่อีกจักรวาลนึง นะเขามีชื่อยาวนิดนึงก็คือโลกุกตาปากดิกอง นะ ถูกต้องท่านฟังแล้วขำถูกต้องแล้วถ้าท่านฟังแล้วนั่งนิ่งๆนี่แสดงว่ามันมีปัญหาละ
เดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งช้า
ชื่อโลกุกตา
ๆโลกุ
ปากดิกอง
ปา
ชื่อมันยาวนะแต่ก็แปลกเหมือนกันว่าถ้าเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเขาเนี่ยคือพูดครั้งเดียวจำได้เลย
อ๋อเหรอ
ใช่นี่ผมก็จำได้เลยก็ไม่รู้ผมจำได้ยังไงนะ ใช่มันก็คือโลกุกตาปากดีกองแต่ว่ามันยาวเราเข้าใจเขาก็เลยให้เรียกสั้นๆว่าโลกุ
กู้
โลกุ
โลกู้
โลกุ
เดี๋ยวขอแทรกอันนี้นิดนึงนะเวลาที่เขาบอกว่าชื่อ
อ่าฮะ ครับ
ดาวเนี่ยกับคุณหนุ่ยเนี่ย
อืม
เป็นการสื่อสารเนี่ยแบบจิตสู่จิต telepathy หรือว่าเขามายืนอยู่ตรงหน้าแล้วก็คุยกับคุณหนุ่ยเลย
โอเค คือจริงๆอันนี้ก็ต้องเท้าความขึ้นไปอีกย้อนกลับเข้าไปอีกนะก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มแรกเดิมทีเลยเนี่ย ก่อนที่ต่างดาวที่เขาจะมาติดต่อกับทางเขากะลาเนี่ยสองดวงดาวเนี่ยนะเขาไม่ติดต่อเนี่ยเขาไม่ได้มาติดต่อผมคนเขาไม่ได้มาติดต่อผมคนแรกนะ คือผมเนี่ยเป็นรุ่นสอง นะฮะ เขามาติดต่อกับคนรุ่นหนึ่งซึ่งคนรุ่นหนึ่งเนี่ยก็จะมีคนที่เป็นเฮดเลยนะคือเป็นคนแรกเลย
ใคร
ที่ติดต่อกับต่างดาวก็คือเป็นถ้าจะเรียกว่าเป็นคนไทยคนแรกที่มนุษย์ต่างดาวมาติดต่อเป็นทางการนะท่านนั้นก็คือ จ่า เชิดชื่นสำนวน
ใคร
จ่าเชิดชื่นสำนวน
จ่าชื่น
จ่าเชิด
จ่าเชิด
จ่าสิบเอกเชิด
จ่าสิบเอกเชิด
ชื่นสำนวน
เชิดสม
ใช่ฮะจ่าสิบเอกเชิดชื่นสำนวน
ที่เขากะลาป่ะครับ
ใช่ฮะคือ ท่านจ่าเชิดเนี่ยเขาอยู่ที่เขากะลา
โอเค
อยู่